ครับออกจากโรงพยาบาลมา ก็เลยมา ประสานงานแจกให้เพิ่น ก็รู้จัก รู้สึกว่าภูมิใจ ที่ลูกชายได้ รักษา แผ่นดินของชาติไว้ ผมก็ภูมิใจ ถ้าลูก ตั้งใจว่าจะไปอีก ก็แล้วแต่ลูก พ่อแม่ก็บ่มี เมียก็บ่เอา บ่ได้กังวล
ดอยทอง
ฐานดอยทองเนาะ
ครับ
อืม
รูตรงหน้าเป็นเนินสี่ร้อย
เนินสี่ร้อย
พื้นที่
ยาม
อ๋อ
มัน
อันไหนของแม่ทัพเติ้งให้น่ะ ตัวใด
อันนี้แหละ
โอ้ พระอิหยังน่ะ หลวงปู่เจียมเนาะ โอ้ อืม
ให้ลูกปืนเนี่ยสิ ตะกรุดบ่เนี่ย
มามานำกันครับมานำกัน
มานำกัน
อ๋อเพิ่นเพิ่นเพิ่นแจกแจกเป็นเป็นพ่วงเลยบ่
ให้เป็นชุดเลย
โอ้
ใช้ชื่อรุ่นบ่เนี่ย
อันนี้รุ่นทหารพระเจ้าอยู่หัว
อืม
อืมอืมอืม
เป็นรูนี่
แจกรุ่นไหนรุ่นแม่ทัพเติ้งใช่ไหมครับ
แม่ทัพเติ้งนะเนี่ย
แม่ทัพภาคสองใหม่นี่บ่ครับ
อืมแม่นแม่น วีรยุทธ์รักศิลป์นี่อืม
ผมได้คนเดียวครับ
ฮะ
ให้คนเดียว
ได้ผู้เดียวเลยบ่
คนอื่นไม่ได้
อืม
อืม
มีมีแต่รอบสองนี่มีอันนี้เดียว
ว่าอืม
แขนซ้ายแขนขวาคอ
อืม อืม
คอมี
อา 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 อา
บ่เป็นหยังบ่รอบแรก เพิ่นว่าเพิ่นสิให้เฮาเฮาเลยบ่ใส่สิบนี่เพิ่นสิให้บ่สองรอบหรือว่าต้องไปสองรอบ
ว่ารู้
ขอเอาเนาะ
อืม
ได้เดียวรอด รอบสองโดน ระเบิดลูกคอครับลูกคอ เจ็บมีตรงคอครับแล้วก็ใบหน้า แก้มครับแก้มครับทะลุเข้าไป ในปาก ฟันหักไปหกซี่ครับ ทะลุเข้าไปในปาก ข้างข้างในปากยังไหมละลายยังไม่ละลายเลย ไหมยังเต็มปาก
ตอนนั้นเราเราเราอยู่ตรงไหนครับของ
ผมอยู่ช่องตะเท่าครับ
พลทหาร
ช่องตะเท่าเป็นพื้นที่ราบ พื้นที่ราบก็คือมันขึ้นมาหาเราได้ครับ มันไม่เราไม่ได้อยู่สูงส่งขนาดนั้น อยู่ที่ราบเป็นช่อง มันอยู่ระหว่างเขาสังกะโสมกับผาหมออีแดงเขาพระวิหาร เป็นช่อง ทำตัวยูพอดี
ตอนที่เราโดนเนี่ยเราอยู่ตรงตรงตรงไหนในบังเกอร์หรือว่ายังไง
อยู่ในบังเกอร์ครับ
ครับ
อยู่ในบังเกอร์ แต่มันลงทางเข้าบังเกอร์ผม
ครับ
ลงทางเข้าบังเกอร์
อืม
ตอนโดนก็ไม่รู้สึกตัวกระเด็นเลย ไปเข้าบังเกอร์
อืมอืม
พอผมแล่นกลับมาลูกแรกมันตกข้างหน้าผมสิบเมตร
อืมอืม
ควัน ควันโขมงไปเลย
ครับ
ผมมุดเข้าบังเกอร์ปุ๊บ ปืนผมอยู่ข้างนอก
ครับ
ผมเอื้อมมือไปหยิบปืนหยิบปืนกำลังสิฮอดตัวครับ มันก็ลงไปหม่องทางเขาเลย
อืม
กระเด็น ปลิวตำบังเกอร์ข้างใน
โมมีของมามาโทษบ่
ตอนนั้นมันปะทะกันหนาแน่นอยู่ครับว่ามียังบ่มีไผมาซอยได้
ด้วยลักษณะของมันเนี่ยมันมันสิย่างเข้ามาหาหรือว่ามันสิยิงปืนใหญ่เข้ามาบนตัวยางมาหาเรา
มันสิยิงก่อนครับ มันสิคืบคลานช่วงกลางคืน
บ่
กลางคืนมันจั่งค่อยคืบขึ้นมา
ว่าเมื่อวานบอกครับ
อ่าครับถือว่าเป็นบ้านวีรบุรุษ
โอ้สิบปีผ่านไปมาสิบกันได้แล้ว